ว่าสัตว์ Buka pintu nate
กระจก
Cermin อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่อง Doo Yang นะคะ ยังค่ะ
ยุ้ยค่ะ
นี่นะคะ ก็แน่นอนว่าถ้าเจอยังกับยุ้ยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนภาษามลายูกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะให้ยุ้ยอ่ะเป็นคนบอกว่ายุ้ยอ่ะอยากได้คำศัพท์มาลายูคำไหน โอเคป่ะ
โอ
โอเค้ป่ะ
เลือกได้เลยเหรอ
เลือกได้เลย เอาแบบในห้องนี้เลยนะ
เอาในห้องนี้เหรอ
เออเอาในห้องนี้เลย
Window ได้ไหมอ่ะ
อะไร
หน้าต่าง
Window อ่ะ หน้าต่าง โอเค ได้ ภาษามลายูหน้าต่างเรียกว่า ปีตูนาแต
ปีตูนาแต
แต่ถ้านาแตอีกความหมายหนึ่งเรียกว่าสัตว์
สัตว์
เออ สัตว์เนี่ย
สัตว์
ซอ
วอแหวนกะลันนะนะ
เออ ใช่ ตัวสัตว์อ่ะ
สัตว์
เออ สัตว์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปีตูนาแต
อ๋อ ปีตูนาแต
ก็คือประตูหน้าต่าง
ปีตูนาแต
ปีตูนาแต
ได้ทั้งประตูทั้งหน้าต่างเลยไหม
ใช่ ปีตูก็คือปีตูใหญ่ ก็คือปีตูก็คือประตูไง
อ่า อ่า นาแต
หน้าต่าง
นาแต
นาแตก็คือ นาแตไง
อะไรอะยุ่งดังงงเลยเนี่ย ปิตูนาแต
นาแตก็คือ หน้าต่างไง
เออแล้วทำไมต้องมีคำว่าปีตูด้วยอ่ะถ้าเรียกนาแตเฉยๆ
เออ เออ นาแต
รู้ไหมว่าเป็นหน้าต่าง
หน้าต่าง ถ้าสมมติว่าเป็นนาแตเฉยๆอะ
แต่เป็นคำว่าสัตว์เลย อ๋อ
เปิดหน้าต่างให้หน่อย
Buka pintu nate
บูกอปีตูนาแต
นาแต
บูกอแปลว่าเปิด
ใช่ Buka แปลว่าเปิดถูกต้อง เก่งมาก
อ๋อ
โอเค
ใครๆก็เดาได้ปะ
เราก็ action หน่อยละยุ้ย อ่ะโอเคได้ไปละหนึ่งคำศัพท์
กระจกกระจก
กระจก
กระจก ภาษามลายู
เดี๋ยวนะทำไมมืดจังวะ
กระจก
จูมิง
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 จูมิงใช่จูมิงมืดนะ It's okay กูเนี่ยมืดกูมันดำมากเลยนะ Yes เอานี่ตรงนี้
อ่ะโอเค ก็คือกระจกก็คือจูมิง
อ่ะฮะ จูมิง
กระจกคือจูมิงนะคะ
อ่าแก้วน้ำค่ะ
แก้วน้ำก็คือ gelas
โอ้ยากละ
ภาษาท้องถิ่นอะ gelas
กละกละ
gelas เออ gelas
กละ กละ
แจตองก็ได้ gelas อะเขาเรียกแก้วน้ำที่ เป็นกระเบื้องอะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ไงมันเป็นสแตนเลสมันเป็นแก้วน้ำปกติก็แจตอง อย่างนี้เหรอ
Gelas ก็ได้ แจตองก็ได้
กินละก็ได้
เออ แต่ไม่รู้นะไอเนี้ยเราเรียกได้ทั้งสองแบบเลย แจตองก็ได้ gelas ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆอ่ะ
อ่าฮะ
เออเขาเรียกว่าอะไร ก็ตอบมาได้นะจ๊ะ
เอามันไม่เหมือนกันเหรอ
ก็แล้วแต่อะเพราะว่าเหมือนบ้านเราอ่ะ
เหมือนบ้านเราก็สำเนียงอีกสำเนียงหนึ่งอีกบ้านหนึ่งก็สำเนียงอีกสำเนียงหนึ่งอะไรเงี้ยใกล้มาเลก็จะ ใกล้ถ้าสมมติว่าอยู่แถบโกลกอะไรเงี้ย
เขาก็จะออกไปทางมลายูกลางของมาเลเลยอะไรเงี้ยเออแต่ของเราเนี่ยเหมือนกำปงกำปงอ่ะเป็นท้องถิ่นอ่ะ
อ๋อ อืม
เออประมาณนี้
กินอ่ะกินกิน
Makan
มากัน
ใช่ กินก็คือ makan นะคะ
มากัน
อ่ะโอเคนะคะ ก็วันนี้ก็ได้ไปหลายคำศัพท์แล้วเนาะ
อืม
คำศัพท์แรกคือ
ปีตูนาเต
ก็คือประตูหน้าต่าง
ประตูหน้าต่างอือหือแล้วก็
นะคะ
จูมิงจูมิงกระจก
จูมิงก็คือกระจก เออเก่งมาก
แล้วก็ แจตองแจตองดีกว่าแจตองง่ายกว่าทุกคน
แจตองก็ได้ได้ได้
แจตองก็คือแก
แจตองคือ แก้วน้ำนะจ๊ะ
ว
โอเคแหละสำหรับ EP นี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ เราจะมาสอนภาษา
ได้เลย มาลายู
คำศัพท์ไหนต่อก็ค่อยเจอกันนะจ๊ะ
อืม รอติดตามนะคะ
ใช่ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
นี่โอเค
กดสิกดกด
กด
กด
โอเคค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
บ๊ายบาย